สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเต้ยเตยาเปิดดวงนะคะ เมื่อคืนเมื่อคืนเป็นคืนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเนาะเป็นคืนแห่งแสงสว่าง เป็นคืนของการทำพิธีบูชา พระแม่ลักษมีในเทศกาลดีปวรีนะจ๊ะอ่าเทศกาลดีปวรีในการออกเขาเรียกว่าบูชา พระแม่ลักษมีด้วยการเอ่อถวายแสงไฟถวายแสงสว่างคือมันเป็นแบบสัญญาณเหมือนเป็นปีใหม่อ่ะเหมือนเป็นปีใหม่ของเขาเหมือนเป็นแบบประมาณว่าเป็นการ ต้อนรับสิ่งดีๆอ่ะต้อนรับความเป็นมงคลที่เกิดขึ้นนะเทศกาลดีปวรีในการบูชาองค์พระแม่ลักษมี ยี่สิบ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อคืนนี้นะอ่ะมาดูหน่อยว่าหลังจากที่คุณเนี่ยได้ได้บูชาหรือว่าได้ขอพรพระแม่ลักษมีแล้วเนี่ยในในเทศกาลดีปวรีเนี่ยพระแม่ลักษมีเนี่ยท่านกำลังอวยพรเรื่องอะไรให้กับคุณนะท่านกำลังอวยพรเรื่องอะไรให้กับคุณนะจ๊ะเช่นเดิมเป็น Random พลังงานโดยรวมคลิปดวงโดยรวมนะเพราะฉะนั้นไม่ระบุเฉพาะเจาะจงเป็นดวงผู้หนึ่งคนใดนะจ๊ะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะเป็นดวงโดยรวมนะจ๊ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ อ่าใครที่ ดูคลิปนี้ด้วยความเชื่อและความตั้งใจนะให้ระลึกนึกถึงในองค์พระแม่มหาลักษมีเลยในตอนนี้นะคะก่อนอื่นทำการทำตามกฎกติกากันก่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะจะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปคลื่นพลังงานของความโชคดีของช่องเรานะจ๊ะใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะอ่ะขออนุญาต พ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของทุกคนและขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะอ่ะขอพลังอำนาจขอพรขอบารมีจากองค์พระแม่มหาลักษมีโอมศรีลักษมีเจนมหาโอมศรีลักษมีเจนมหาโอมศรีลักษมีเจนมหานะคะขอพระแม่ลักษมีจงสื่อมาผ่านไพ่เลยว่า พระแม่กำลังอวยพรอะไรให้กับลูกรักของพระแม่ให้กับสาวกของพระแม่ให้กับบุตรของพระแม่บ้างนะจ๊ะและคนที่ดูคลิปนี้คนที่ชมคลิปนี้ในตอนนี้พลังงานของคุณตัวตนของคุณคือปุ๊บเก้าเก้าถ้วยเป็นพลังงานของคนที่ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าความสุขแหละนะเป็นพลังงานของคนที่หนึ่งโฟกัสเรื่องความสุขนะสองโฟกัสที่ตัวเองสามเป็นพลังงานที่ เป็นคนเจ้าเสน่ห์เป็นคนใจดีแล้วเป็นคนคือคุณแบบ เก้าถ้วยเนาะคนแบบเจ้าเนื้อนิดนึงเออมีน้ำมีนวลมีน้ำมีเนื้ออิ่มหนำสำราญนะเก้าถ้วยหรือบางคนบูชาพระพิฆเนศด้วยเออบูชาองค์พ่อด้วยคู่กับองค์แม่อ่ะ เก้าถ้วย บางคนก็แบบถวายน้ำอะถวายน้ำถวายนม ถวายอะไรอย่างนี้ให้กับแม่เนาะไพ่เก้าถ้วยเป็นไพ่ธาตุน้ำนะจ๊ะอ่ะมาดูต่อมันคือความสุขนะมันคือข่าวดีมันคือสิ่งดีมันคือความอุดมสมบูรณ์มันคืออ่ะความแบบโอเคเลยนะเก้าถ้วยเนี่ยนะพลังงานดีมากพลังงานดีมากคนที่พบคลิปนี้อ่าเมื่อคืนนะเป็นคืนวันดิปาวลีเออนะหลังจากที่คุณได้ทำพิธีขอพรองค์พระแม่ลักษมีในเทศกาลดิปาวลีไปแล้วเนี่ยพระแม่ลักษมีอวยพรอะไรให้คุณสองถ้วยใครโสด ใครโสดใครเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรือว่าใครยังโสดอยู่อะไรอย่างนี้เออสองถ้วยใครขอเรื่องความรักเอาไว้เนี่ยใครขอให้มีคู่ใครขอรักใครขอคู่กับพระแม่ลักษมีเออแม่ประทานให้นะเพราะพระแม่ลักษมีเนี่ยท่านเป็นเทวีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยและก็การขอพรเรื่องความรักด้วยนะจ๊ะท่านอวตารทุกรอบเลยตามติดตามองค์มหาเทพพระนารายณ์ไปทุกปางขององค์พระนารายณ์ที่อวตารเลยพระแม่ลักษมีจะแบบจะไม่ห่างองค์พระนารายณ์เลยคือท่านเป็นเทพที่เป็นแบบอองค์พ่อนารายณ์กับพระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นเทพที่แบบอยู่คู่กันตลอดอ่ะก็เด่นเรื่องความรักอ่ะเออเด่นเรื่องชีวิตคู่อะไรประมาณนี้ใครมีรักไม่สมหวังหรือใครไม่มีคู่สักทีลองไปขอพระแม่ลักษมีดูนะเออหรือใครที่ไปขอมาแล้วเนี่ยใครโสดเนี่ยไปขอเลยเนี่ยพระแม่ลักษมีประทานเรื่องความรักมาให้แล้วว่าสองถ้วยเออเพื่อนที่ดีคู่ชีวิตที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีอ่านะโอ้โหไพ่สองถ้วยเก้าถ้วยสองถ้วยใครโสดใครโสดแล้วแอบไปขอเรื่องความรักกับพระแม่มาฉันรู้นะเธอแอบไปขอคู่กับพระแม่มานะแล้วก็บอกเลยนะว่ารอบนี้พระแม่อย่า unfollow หนูนะ <laughs> เออพระแม่แบบพระแม่อย่า delete พรที่หนูขอไปนะเออพระแม่อย่า delete พรหนูนะพระแม่แบบเอออย่า cancel นะอย่า cancel พรที่ขอไปนะขอให้พรนั้นจงแบบ say yes สักหน่อยอย่า say no อ่ะ <laughs> นะอ่ะดูต่อดูต่อสิว่าอ๋อเทศกาลหลังจากเทศกาลดีปาวลีไปแล้วเนี่ยพระแม่ลักษมีเขาจะกำลังแบบเขาให้พรท่านให้พรอะไรคุณอีกโอ้ The Tower The Tower แล้วก็เป็นราชาดาบแล้วก็มาเป็นห้าไม้ใครทะเลาะกับแฟนนี่เธอฉันเห็นเลยคนที่ดูคลิปเนี้ยบางคนเลิกกับแฟนไปแล้วนะเก้าถ้วยเป็นโสดแล้วเป็นพ่อไม้แม่ไม้แล้วเออนะหรือบางคนแบบเพิ่งทะเลาะกันเพิ่งมีปัญหากันเนี่ย The Tower แตกแยกนะห้าไม้ขัดแย้งทะเลาะมีปัญหาใครทะเลาะกับแฟนแล้วไปขอพรพระแม่ลักษมีขอให้แบบเคลียร์กันคืนดีกันอะไรอย่างเงี้ยเออเธอเธอจะได้พรนั้นนะเออเธอจะได้พรนั้นนะแฟนเธอจะแบบเธอจะมีโอกาสได้คืนดีกันกับแฟนเธอนะเออฉันจะทายแบบให้ประมาณนั้นเลยใครที่ทะเลาะกับแฟนมาหรือแบบ ใครที่ อ่ามีอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบมีการปะทะกัน <laughs> พระแม่บอกว่า พระแม่บอกว่านี่เธอเธอแบบเธอเป็นคนแบบห้าไม้อะ The Tower ราชาดาบแล้วก็ห้าไม้อ๋อมันขึ้นมาเป็นไพ่คู่สองถ้วยนะ บางคนแบบเลิกกับแฟนไปแล้วอะเออนะเนี่ยใครที่ทะเลาะกับแฟนหรือเลิกกับแฟนหรือมีปัญหากับแฟนหรือเพิ่งแบบอ่านู่นนี่นั่นกับแฟนมีปากมีเสียงกันอะไรอย่างเงี้ยเธอเธอจะแบบจะดีกันนะ ส่วนใครที่เลิกกันไปนานแล้วเลิกกันไปแบบเลิกกันห่างกันอยู่แบบทิ้งระยะห่างจากกันน่ะ จะดีกันจะดีกัน เธอแอบขอพรพระแม่ลักษมีไว้ ขอให้พระแม่ช่วยโดนจิตโดนใจ ให้เขาใจอ่อนให้เขาดีกับหนูด้วยเถิดฉันรู้ เธอแอบทำเช่นนั้นใช่ไหม คนที่ดูคลิปนี้ เธอแอบทำเช่นนั้นใช่ไหม เธอสารภาพบาปมอบมาซะดีๆมอบให้ฉันมอบเลย มอบเลยว่าใช่ ฉันแอบแบบขอพรแม่ลักษมีว่า เออหนูทะเลาะกับแฟนแล้วขอให้แบบดีกันนะ ฉันรู้ ฉันรู้ ฉันรู้คนที่ดูคลิปเนี้ยมีคนทะเลาะกับแฟน อ่านะอ่ะดูต่อดูต่อสิดูต่อสิว่าหลังจากอ่าคืนเทศกาลดีปาวลีไปแล้วเนี่ยเออเธอขอพรแม่ลักษมีแล้วเนี่ยแม่ลักษมีจะประทานพรอวยพรอะไรให้กับเธออีกปุ๊บ อ่าห้าแน่นอน <laughs> ห้าดาบห้าดาบจริงๆห้าไม้ห้าดาบ เธอทะเลาะกับแฟนจริงๆ เธอเลิกกับแฟนจริงๆเออฉันฉันแบบ ฉันแบบดูได้เลย ถ้าเธอไม่ทะเลาะกับแฟนเธอต้องทะเลาะกับใครคนหนึ่งที่เธอสนิทกันมากอ่ะ <laughs> จริงๆ เออจริงๆ อ่ะ ดูเลยนะ ใครไปเอาขอพรบางคนแบบทะเลาะกับแบบเพื่อนสนิทอะไรก็แบบโอ้ให้พระแม่แบบช่วยหน่อยช่วยหน่อย พระแม่ช่วยลูกหน่อยนะ ให้ดีกันหน่อยอะไรประมาณนี้ บางคนแบบว่า ครั้งนี้นะเธอ พระแม่จะแบบ delete คำขอหรือของเธอหรือเปล่า พระแม่จะแบบลบคำของเธอทิ้งหรือเปล่าจะ delete จะ say no เธอหรือเปล่าวะเออนะพระแม่บอกว่าพระแม่จะให้พรอะไรเธออะ เออนะห้าถ้วยจริง ๆ เนี่ย มันขึ้น <laughs> มันขึ้นห้าไม้ห้าดาบแล้วก็ห้าถ้วย ถ้าไพ่ขึ้นตองห้าขนาดนี้นะเธอมันเป็นพลังงานที่คนอกหักคนเสียใจ คนมีปัญหาที่ทะเลาะกันกับแฟน ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานหรือทะเลาะกับใครสักคนหรือว่า เธอไปไฟไปไฟกันมากับใครล่ะ เออนะ เออนะ เธอไปบวกกับใครมา เธอไปปะทะกับใครมา The Tower มาอย่างเงี้ย พลังแรงมากเลยนะ <laughs> พลังแรงมากเลยนะ พลังแบบพร้อมบวกเสมออะคนอย่างเธออะแล้วบวกมาแล้วด้วย บางคนบวกมาแล้ว บางคนปะทะมาแล้วนะ เออนะ เห็นไหม นี่ฉันรู้เธอไปแอบขอพรพระแม่ลักษมีขอให้ดีกันเถอะแม่ช่วยนุกหน่อยอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอ่ะฉันรู้ความลับเธอนะเธอแบบเธอแอบขอพรน่ะเธอแอบขอพรแล้วพระแม่บอกว่าบางทีแบบ เออนะพระแม่จะ say yes หรือ say no ให้เธอล่ะครับพระแม่จะให้พรอะไรเธอล่ะพอหรือพระแม่ delete คำขอของเธอไปแล้วอ่ะดูต่อสิปุ๊บโอ้โห Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา กำลังนำพาสิ่งที่ดีเข้ามา พระแม่บอกว่าทุกอย่างที่เธอผ่านมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่าง ที่มันเป็นเรื่อง dark dark เรื่องร้ายๆเรื่องแรงๆ หรือเปรียบเสมือนเป็นมรสุมชีวิตหรือสงครามชีวิตของเธอ นั่นคือการรับกรรมของเธอ การชดใช้กรรมของเธอนะจ๊ะ ต่อจากนี้พระแม่บอกว่า พระแม่จะอวยพรสิ่งที่ดีให้กับเธอ สิ่งร้ายกำลังจะมารายหมุนออกไปจากโชคชะตาของเธอ สิ่งดีและความโชคดีกำลังจะหมุนเข้ามาแทนที่สิ่งร้ายอ่ะพระแม่บอกมาเช่นนั้นนะ เออ ดูต่อซี Wheel of Fortune เธอกำลังจะโชคดีแล้วนะ หลังจากที่เธอโชคร้ายมานานอ่ะ มีพลังงานของ ใครบางคนกำลังจะวนกลับเข้ามาสำหรับคนที่เคยมีประเด็นกันกับคู่รัก คนรัก หรือสามีเธอหรือภรรยาเธอ ที่เธอทะเลาะกันหรือเลิกกันไปกำลังจะดีกันนะจ๊ะกำลังจะหมุนเวียนมาเจอกันมาบรรจบพบกันอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ โอ้หนานี่เธอแอบขอพรจริงไหมล่ะ พระแม่ลักษมีกำลังประทานพรอะไรให้กับคุณหลังจากเทศกาลดีบาวรีไปแล้วนะจ๊ะ อ่ะปุ๊บ เนี่ย Wheel of Fortune แล้วก็มาหกถ้วยหกถ้วย เธอทิ้งเขาไม่ได้หรอก เขาทิ้งเธอไม่ได้หรอก เธอลืมเขาไม่ได้หรอก เขาลืมเธอไม่ได้หรอกหกถ้วยคือพลังงานคนเก่าๆ คนในอดีต แฟนเก่า สามีเก่า ภรรยาเก่า เพื่อนเก่า อ่า อะไรเก่าๆ คนคุ้นเคย คนรู้จัก ที่เคยทะเลาะกันไป เคยเลิกกันไป เคยมีประเด็นกันไป เคยไม่คุยกันแล้ว นั่นแหละ กำลังจะกลับมาเจอกัน กำลังจะกลับมาดีกันนะจ๊ะ ฉันจะบอกให้ ฉันพูดก่อนที่ไพ่จะขึ้นอีก แล้วมันก็ตามมาด้วยไพ่หกถ้วย เธอกำลังจะได้พบอะไรแบบเก่าๆ เดิมๆ นะ เออ Wheel of Fortune กับหกถ้วยกงล้อแห่งโชคชะตานำพามานั่นแหละ หรือเธอแอบขอพรพระแม่ไว้ พระแม่แบบ say yes ให้เธอแล้วนะ say yes เลย เธอจะได้คืนดีกัน อ่ะ ดูต่อสีว่าหลังจากการขอพรในคืนพิธีดีปวรีไปแล้ว พระแม่ลักษมีประทานพรอะไรให้กับเธออีก สี่เหรียญ คนที่ลืมกันไม่ได้ คนที่ยังห่วงกันอยู่ คนที่ยังรักกันอยู่ คนที่ยังกอดแบบความรู้สึกเอาไว้อยู่ คนที่ยัง move on ไม่ได้ คนที่พบคลิปเนี้ยนะปากแข็งใจแข็งปากบอกลืมได้ ปากบอกไม่รักแล้ว ปากบอกไม่เอาแล้ว แต่ในใจแบบเอามาเหอะอะไรอย่างนี้ฉันรู้ ฉันรู้ความลับเธอ เธอปกปิดฉันไม่ได้หรอก สี่เหรียญเนี่ยคือคนที่แบบยังห่วงยังแหนยังหึงยังหวงกันอยู่ยังห่วงแบบหมาห่วงก้างกันอยู่อ่ะเออประมาณเนี้ยนะไม่ปลดไม่ปล่อยกันได้จริงหรอกสี่เหรียญเนี่ยอืมไม่ move on ไม่ move on อะไรได้จริงหรอกอ่ะดูต่อพระแม่ลักษมีจะอวยพรอะไรให้กับเธอล่ะ หลังจากเทศกาลดีปวรีไปแล้วเนี่ยเมื่อคืนเนี้ยสามดาบเนี่ย เธอพูดถึงเรื่องความรักจริงๆนะ ใครที่ยังไม่ได้ขอลองไปขอดูนะ เธอจะได้นะ เพราะว่าชีวิตเธอมีแต่ความผิดหวัง มีแต่ความอกหัก มีแต่ความเสียใจ มีแต่คนที่ไม่รักจริงไม่จริงใจ มีแต่คนที่อะไรอย่างนี้ คนที่แบบว่า เออเนาะเธอ เธอไม่เคยเจอรักที่ดีเลยนะ พอจะเจอคนดีก็แบบโชคชะตาเหมือนเล่นตลกเหมือนแกล้งเธออะไรซะงั้นน่ะอ่ะทีนี้พอสามดาบก็คือแบบรักแทรกรักซ้อน แอบรักหรืออกหัก หรือมีปัญหาเรื่องหัวใจมีปัญหาเรื่องความรักหรือ เออไม่เจอรักแท้กับเขาสักที เนี่ยพระแม่ดีริส <laughs> พระแม่ดีริส พระแม่ say no เธอมาหลายรอบแล้ว พระแม่ไม่ช่วยเรื่องความรักเธอมาหลายรอบแล้ว หรือว่ามันเป็นเพราะชีวิตของเธอเนี่ยมันเกิดมาแบบ ไม่สมไม่สมหวังเรื่องความรักหรอ อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะจ๊ะ ฉันดูหน่อยสิพระแม่เนี่ยเขาจะอวยพรอะไรกับเธอเธอ เธอไปขอนะ พระแม่ลักษมีนี่เขาเป็นเทพีที่ยืนหนึ่งเรื่องความรักเลยนะ แต่ถ้าเธอขอความรักจากพระแม่ลักษมีได้แล้วเนี่ย สิ่งที่เธอทำลำดับแรกเลย เธอจะต้องซื่อสัตย์กับคนที่เธอรัก ถ้าสมมุติว่าพระแม่ให้พรเธอมาแล้วเนี่ย ว่าเธอจะต้องเจอคู่เจอคนคนหนึ่งนะ เธอจะต้องซื่อสัตย์กับเขานะ เพราะพระแม่ประทานมาให้เธอแล้วอะ เพราะว่าพระแม่ลักษมีเป็นเทวีแห่งความรักที่ซื่อสัตย์ต่อสวามีมากคือองค์สตานารายณ์นะเธอ ฉันจะบอกให้ ถ้าเธอไม่ซื่อสัตย์นี้เขาเรียกว่าเธอตบัดสัตย์กับองค์มหาลักษมีเลยนะ แล้วชีวิตเธอก็คือจะไม่โอเลยนะ อ่ะ ฉันจะบอกให้ อ่ะ ดูต่อสิพระแม่ลักษมีหลังจากเทศกาลดีปาวรีไปแล้วเนี่ย องค์มหาลักษมีจะประทานพรอวยพรอะไรให้กับเธอ แปดไม้เนี่ย คนที่เธอทะเลาะกันนะเขาจะมาขอคืนดีหรือจะติดต่อมาหาเธอหรือจะเดินทางมาหาเธอเนี่ย เออ นั่นแหละ พระแม่บอกว่าชีวิตเธอต้องดำเนินเดินไปข้างหน้านะ ชีวิตเธออย่าติดอยู่กับอดีตจนมากเกินไปนะ อะไรที่ไม่สามารถควบคุมได้ก็ให้ปล่อยไปตามเวตามธรรมชาติของมัน ขอให้ดำรงชีวิตอยู่ในสัจธรรมแห่งความเป็นจริง ขอให้ดำรงชีวิตที่ดำเนินเดินไปข้างหน้า อย่ายึดติดอยู่กับอดีตจนมากเกินไป หรืออย่ายึดติดอยู่กับความเครียดแค้นหรือความเจ็บปวด หรืออย่ายึดติดอยู่กับความผิดหวังจนมากเกินไป ขอให้ดำเนินชีวิตให้เป็นธรรมชาติและดำเนินชีวิตไปข้างหน้าเพื่อตัวเธอเอง นี่พระแม่สื่อมาเช่นนี้ เออนะ ฟังฉันนะ ฟังเธอฟังฉันนะ พระแม่สื่อมาเช่นนี้นะ แปดไม้คือการก้าวหน้า แปดไม้คือการติดต่อสื่อสารก็ได้นะ แปดไม้คือเตรียมรับมือนะ คนคนนั้นจะเข้ามาอีกแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้ เออ เออ พระแม่บอกเช่นนั้นนะ อ่ะ ดูต่อ ดูต่อ ดูต่อสี แต่ที่เมื่อฉัน ฉันพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยจริงๆนะ จริงๆนะ พระแม่อยากให้พูดเช่นนั้นเลย อ่ะ พระแม่ลักษมีบอกอะไรอีกนะ ท่านจะประทานพรอะไรให้กับเธอ หลังจากผ่านคืนเทศกาลดีปาวลีไปแล้วเมื่อคืนนี้ อ่ะ พัฒนาจงพัฒนาตัวเอง จงพัฒนาศักยภาพ จงฟื้นฟูตัวเอง จงก้าวไปข้างหน้า จงเดินหน้าเพื่อตัวเองจงมุ่งมั่นเพื่อตัวเอง นะ แล้วพระแม่บอกว่า อ่า เมื่อวันถึงวันนั้น เดี๋ยวใครที่เคยขอ อ่า พลังงานให้พระแม่ช่วยว่าให้คนเก่าๆ หรือว่าคนที่ อ่า เพิ่งเลิกลาหย่าร้างกันไป อะไรอย่างเนี้ย กลับมาคืนดีกันอะไรอย่างเนี้ย เออ เดี๋ยวพระแม่กำลังช่วยนะแต่เธอต้องอย่าหยุดที่จะดำเนินชีวิตเพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้นในวันต่อๆไปของเธอด้วย อะไรประมาณนี้นะ เด็กถือไม้เท้าคือการเติบโตความก้าวหน้าการพัฒนาการต่อยอดนะจ๊ะ อ่า หรือคนคนนั้นเขาจะกลับมาเพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับเธอก็ได้อ่า พระแม่ลักษมีบอกมาเช่นนั้นนะ อ่ะ พระแม่ พระแม่ท่านอยากจะบอกอะไรหรืออวยพรอะไรให้กับเธออีกหลังจากคืนดีปาวลีไปแล้ว ปุ๊บ เป็นไพ่สิบถ้วย มันเป็นพลังงานของคนที่เขาเคยใช้ชีวิตร่วมกันเป็นสามีภรรยากันมาแล้ว แล้วเลิกกัน ที่ดูคลิปเนี้ย เป็นครอบครัวกันแล้ว แล้วเลิกกันมีปัญหากัน เนี่ยจะกลับคืนมาจะกลับคืนจะมาคืนดีกัน จะกลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม สิบถ้วยนะ ฉันทายให้เลย อ่ะ ดูต่อปุ๊บ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญออกมาแบบ peak อะ peak มาก The Moon The Moon มันเป็นพลังงานของคนที่คิดถึงแฟนเก่า คิดถึงผัวเก่า คิดถึงเมียเก่า มันเป็นพลังงานของคนที่ยังไม่ move on ยังไม่ลืมกัน มันเป็นพลังงานของคู่ทุกข์คู่ยากนะ คู่ที่เคยร่วมลำบากตากตำร่วมกันมา คู่ที่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่ด้วยกันมา เนี่ยประมาณเนี้ย คือเมื่อคืนเลย The Moon คือกลางคืน พระจันทร์เมื่อคืนเลย ฉันรู้เมื่อคืนเธอขอพรพระแม่ลักษมีเอาไว้ นะ ในคืนดิปาวลีว่าให้ผัวหรือเมียเธอกลับมาคืนดีกับเธอเนี่ยเห็นไหมเออ เธอขอไว้อ่ะจะได้ไหมแม่จะให้ไหมแม่จะ say yes หรือ say no หรือพระแม่ delete คำขอพรของเธอไปแล้ว นะ รอดูกัน รอดูกันก็แล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ